สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับผมกับช่างโต้งนะครับผมเมื่อนี้นะครับกลับมาส่งเครื่องสีข้าวนะครับ เค เอ็ม ยี่สิบ พัดหัวเดียวนะครับให้กับลูกค้านะครับอยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับผมนะครับลูกค้าก็ต้องการเอามาสีข้าวกินเองนะครับผมในครัวเรือนนะครับผมตัวนี้นะครับสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารออกมาในรอบเดียวนะครับผมปรับขัดขาวยี่สิบระดับนะครับผมนะครับนี่ข้าวไหม้นะครับผมอันนี้ข้าวที่หนึ่งนะครับผมข้าวหักนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นปลายข้าวนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นไซโลดักลำครับผมนะครับ ป้องกันลำตีกลับนะครับผม ไม่ฝุ่นฟุ้งกระจายนะครับผม นะครับ ตัวนี้นะครับก็ นะครับ ฝุ่นมอดแมงคายข้าวนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ครับผมช่างโต้งยินดีให้คำแนะนำปรึกษาและบริการอีกทั้งยังรับซ่อมและจำหน่ายอะไหล่เครื่องสีข้าวเล็กทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับผม ยินดีให้บริการครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับให้ช่างโต้งด้วยนะครับผมเป็นกำลังแรงใจเพื่อดูคลิปสาระดีๆกันต่อไปนะครับผม นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับที่กดติดตามที่เป็นลูกค้าช่างโต้งโชคดีร่ำรวยมีเงินใช้นะครับถูกหวยรวยเบอร์โชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับ